สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปที่ร้านลับฉะเชิงเทรากันนะคะ ชื่อว่าร้านแพแมนยูค่ะทุกคน ที่นี่นะคะเขาจะเป็นแพติดริมแม่น้ำบางปะกงนะคะ เรียกว่าทานอาหารไปชมวิวไปแบบ 180 องศากันเลยค่ะทุกคน ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ บอกเลยว่ามีวัดเยอะมาก ใครที่มาเที่ยววัดหรือว่ามาไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ สามารถมาแวะทานที่นี่ได้ก็ไม่ไกลมากนะ ตรงทางเข้านะคะ จะมีป้ายเล็กๆอยู่แนะนำทุกคนดู Google Map ดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าขับรถผ่านๆเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลย ถึงได้บอกไงว่าเป็นร้านลับ ถึงแล้วอันนี้ถึงแล้วของจริงนะคะ ทางเข้าเขาก็จะดูเหมือน feel เราไปบ้านแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย คือทางเข้าเหมือนแบบไม่มีร้านอาหารอยู่ข้างใน แต่ว่าเข้ามานะคะ จะเจอร้านแน่นอนค่ะ ที่แพแมนยูเขาจะแบ่งที่นั่งออกเป็น2โซนนะคะ ก็คือโซนแพแล้วก็โซนด้านบนนะ สามารถเลือกได้ตามความสะดวกเลยค่ะ แต่แพแนะนำว่าให้นั่งบนแพน่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่าจะเห็นวิวแม่น้ำเหมือนที่แพบอกเลย ใครที่อยากนั่งริมน้ำนะคะ แนะนำให้มาช่วงเที่ยงๆนะ เพราะว่าพระอาทิตย์อาจจะได้แบบไม่ส่องมาแดดแรงเกินไปเนาะ แพรมาวันนี้นะคะ จะเป็นช่วงบ่ายสามนั่งริมน้ำแล้วคือแสงมันจะแสบตามาก ก็เลยมานั่งอีกฝั่งนึงแทนนะคะ อาหารที่เราสั่งก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ากินมาก อิ่มแล้วกลับบ้านได้จ้า บอกเลยว่าร้านนี้นะคะ ครบทั้งคาวและหวานเลย แนะนำใครจะมานะคะ โทรมาสั่งไว้ก่อนสัก 20 นาทีก่อนถึงนะคะ มาถึงจะได้ทานเลยนะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย